สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีสินค้ามาส่งอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูนะคะว่าเป็นอะไร นี่ขอกลัวจะโดนมือ กลิ่น จะมีกลิ่นหอมๆ เครื่องเทศปุ๊บใส่หน้า นี่ค่ะ
เอ้ยอะไรอะดำ
เป็น ผงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ถุง ว่าถุงอะไรอะคะ ถุงอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นถุงถุงถุงเปล่า เพราะกันกระแทกมามั้ง
ๆทำไมมันโอเค
แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ เรียกว่ายาหม่องหรือเปล่า
ครีมคลายเส้น
คือยาหม่องนะคะ ครีมคลายเส้นนะคะ แล้วก็มีเป็น อันนี้นะคะเป็น
เห็ดเอ๊ะ
เอ่อหน่อไม้ค่ะหน่อไม้
หน่อไม้
มีสองถุงหน่อไม้สองถุง นะคะแล้วก็มี เป็นเครื่อง สมุนไพรค่ะ เป็นมะขามพริกแล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ
มะเข
มะเขือ
ือ
แล้วก็เป็น ถุงที่เป็นมะขาม อย่างเดียว เศษผงนี่อาจจะเป็น รอยดินขุดจากที่ไหนสักที่แน่ๆเลยค่ะ กันกระแทกนะคะนี้ และนี่ก็เป็นตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้นะคะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ข่าหรือเปล่าคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ข่านะคะ น่าจะเป็นเศษดินจากใบอันเนี้ยค่ะ ใบอะไรสักอย่างหนึ่งใบ อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะมันเป็นเครื่องสมุนไพรนะคะที่ตอนนี้กำลังนิยมกันมากๆนะคะเพราะว่ายุคโควิดเราต้องมีไว้นะคะ
กล่องยังชีพค่ะของยังชีพ
เป็นของยังชีพสำหรับยุคโควิดค่ะโอเค ก็ มีแค่นี้นะคะ ไว้ เรามารีวิวสินค้ากันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย